ไม้แบดมินตันขึ้นเอ็น 30 ปอนด์ขึ้นไป เลือกไม้ให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของคุณ ไม้แบดมินตันที่สามารถขึ้นเอ็นได้ 30 ปอนด์ขึ้นไปมักเป็นไม้ระดับสูงเหมาะสำหรับผู้เล่นที่มีแรงตีที่ค่อนข้างมาก และต้องการความแม่นยำในการตีลูกขนไก่การเลือกไม้ที่เหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถตีลูกได้ทรงพลังและควบคุมลูกได้ดียิ่งขึ้น ปัจจัยที่ควรพิจารณาเมื่อเลือกไม้แบดมินตัน วัสดุ ไม้แบดมินตันส่วนใหญ่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ ซึ่งมีความแข็งแรงและน้ำหนักเบาแต่ไม้บางรุ่นอาจมีการผสมวัสดุอื่น ๆ เข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเช่นกราไฟต์หรือไทเทเนียม น้ำหนัก น้ำหนักของไม้แบดมินตันจะระบุด้วยตัวเลขเช่น 3U 4U หรือ 5U โดยไม้ที่มีเลขตัวน้อยจะมีน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความคล่องตัว ส่วนไม้ที่มีเลขตัวมากจะมีน้ำหนักมากเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการความแรง ความแข็งของก้านไม้ ก้านไม้แบดมินตันมีความแข็งต่างกันโดยก้านไม้ที่แข็งจะให้ความรู้สึกแข็งแรงและแม่นยำ แต่จะต้องใช้แรงตีมากขึ้น ส่วนก้านไม้ที่อ่อนจะให้ความรู้สึกนุ่มนวลและตีง่าย ความยาวของก้านไม้ ความยาวของก้านไม้จะส่งผลต่อการควบคุมลูกขนไก่ไม้ที่มีก้านสั้นจะควบคุมลูกได้ง่ายขึ้น แต่จะสูญเสียพลังในการตีไปบ้าง รูปแบบการเล่น เลือกไม้ที่เหมาะสมกับรูปแบบการเล่นของคุณ เช่น หากคุณชอบตีลูกหนักๆ ควรเลือกไม้ที่มีความแข็งและน้ำหนักมาก ตัวอย่างไม้แบดมินตันที่สามารถขึ้นเอ็นได้ 30 ปอนด์ขึ้นไป Yonex Astrox ซีรีส์ Astrox ของ Yonex เป็นไม้แบดมินตันระดับสูงที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีให้เลือกหลายรุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่นที่หลากหลาย Victor Jespeak ซีรีส์ Jespeak ของ Victor เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้เล่นที่ต้องการไม้แบดมินตันที่มีความแข็งแรงและทนทาน Li Ning Windstorm ซีรีส์ Windstorm ของ Li Ning เป็นไม้แบดมินตันที่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยช่วยให้ผู้เล่นสามารถตีลูกได้อย่างแม่นยำและทรงพลัง คำแนะนำเพิ่มเติม ลองตีไม้ ก่อนตัดสินใจซื้อควรลองตีไม้แบดมินตันหลาย ๆ รุ่นเพื่อเปรียบเทียบและเลือกไม้ที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของคุณมากที่สุด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกไม้แบดมินตันรุ่นไหนดีควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเช่นโค้ชแบดมินตันหรือพนักงานขายที่ร้านกีฬา สรุป การเลือกไม้แบดมินตันที่สามารถขึ้นเอ็นได้ 30 ปอนด์ขึ้นไปจำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยหลายอย่างเช่นวัสดุน้ำหนักความแข็งของก้านไม้ และรูปแบบการเล่นของคุณเมื่อคุณเลือกไม้ที่เหมาะสมแล้วคุณจะสามารถพัฒนาฝีมือในการเล่นแบดมินตันได้อย่างมาก ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกไม้แบดมินตันหรือไม่ เพียงแค่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของคุณเช่นชอบตีลูกแบบไหนมีจุดแข็งและจุดอ่อนตรงไหน ผมจะช่วยคุณเลือกไม้แบดมินตันที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุดครับ หมายเหตุ ราคาของไม้แบดมินตันระดับสูงอาจค่อนข้างสูงควรเปรียบเทียบราคาจากหลาย ๆ ร้านก่อนตัดสินใจซื้อ คำเตือน การตีไม้แบดมินตันด้วยแรงที่มากเกินไปอาจทำให้ไม้แบดมินตันเสียหายได้ควรใช้ไม้แบดมินตันให้ถูกวิธีและหลีกเลี่ยงการตีลูกที่แข็งเกินไป